ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga เอาละครับเรามาพูดถึงภาคีอัศวินเทพอย่างกุนโกะและพลังของเธอกัน เรื่องราวของเอลบัฟใน One Piece เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของช่วงสุดท้ายนี้นะครับและอาจารย์โอดะก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นออกมาได้อย่างไม่ลดละ ในจุดเริ่มต้นของเอลบัฟนี้เนี่ยถือว่ามีตอนที่พลิกผันไปมาอย่างน่าตื่นเต้นนะครับในช่วงแรกเลยเนี่ยได้มีการแนะนำตัวละครอย่างโลกิให้แฟนๆทันทีหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางเหยียบขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้และล่าสุดก็มีการมาถึงของสมาชิกภาคีอัศวินเทพ2คนนะฮะมาเหยียบดินแดนยักษ์แห่งนี้โดยที่แฟนๆไม่คาดฝันมาก่อนนะครับว่าจะมาเร็วขนาดนี้เชื่อเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภาคของเกาะเอลบัฟแห่งนี้แฟนๆยังรู้สึกว่าภาคีอัศวินเทพอาจจะยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องบางทีพวกเขาอาจจะปรากฏตัวที่เมลิจัวต่อสู้กับกองทัพปฏิวัติหรือว่าบางทีหลังจากจบเกาะเอลบัฟแล้วพวกเขาค่อยเคลื่อนไหวแต่สิ่งที่อาจารย์โอดะทำเนี่ยถือว่าเหนือความคาดหมายของแฟนๆเป็นอย่างมากนะครับ และเมื่อตัวละคร2ตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าแฟนๆเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมารวมถึงความแข็งแกร่งของ2ตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆและหนึ่งใน2คนนี้ก็ได้เปิดเผยชื่อกับพลังของเธอออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้วนะครับตัวละครภาคีอัศวินเทพที่เป็นผู้หญิงตัวนี้นะครับมีชื่อว่ากุนโกะและเธอก็ได้แสดงพลังเล็กๆน้อยๆของเธอออกมาโดยที่เธอใช้ผ้าที่เหมือนกับว่าผ้าพันแผลนั้นเป็นอาวุธ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงความแข็งแกร่งของพวกเขากันนะครับเรามาดูที่มาที่ไปของเหล่าภาคีอัศวินเทพก่อน ภาคีอัศวินเทพเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาในเรื่องราวครั้งแรกนะฮะก็คือในช่วงหลังจากที่ประเทศวาโนะจบลง หลังจากความยุ่งเหยิงที่โอนิกาชิมะนะครับอีกด้านหนึ่งที่เมริจัวเนี่ยภาคีอัศวินเทพก็ปรากฏตัวและจัดการกับเผ่ามังกรฟ้าที่นั่นด้วยเช่นกัน และในการที่ภาคีอัศวินเทพปรากฏตัวเนี่ยดูเหมือนว่าอาคาอินุจะกังวลด้วยนะครับ ดูเหมือนกับว่าพวกภาคีอัศวินเทพนี้เนี่ยจะมีพลังมหาศาลและก็มีอำนาจใหญ่โตมากกว่าเหล่าทหารเรือนะฮะพวกเขาเนี่ยอยู่อีกชนชั้นหนึ่งเหนือกว่าทหารเรือเยอะสังเกตได้ง่ายๆนะครับเผ่ามังกรฟ้าที่เป็นพลเรือนทั่วไปของมังกรฟ้าเนี่ยทหารเรือแทบจะแตะต้องไม่ได้เลยแถมยังเป็นทหารเรือที่มียศสูงถึงพลเรือเอกก็ยังแตะต้องพวกมันไม่ได้นะครับสังเกตได้จากตอนที่ฟูจิโทระกับริคุกิวเนี่ยไปดูแลความเรียบร้อยของการประชุมสภาทั้งสองคนนี้เนี่ยแทบจะเป็นทาสรับใช้ของเผ่ามังกรฟ้าแล้วนะครับเพียงแต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยมียศเป็นพลเรือเอกเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบอำนาจของเหล่าทหารเรือกับภาคีอัศวินเทพแล้วก็มันแตกต่างกันมาก เหล่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ถือกฎหมายของเผ่ามังกรฟ้านะฮะพวกเขาสามารถจัดการกับพลเรือนเผ่ามังกรฟ้าคนไหนก็ได้ตามใจชอบถ้าคนคนนั้นทำผิดกฎภาคีอัศวินเทพเนี่ยมีอำนาจถึงขั้นที่จะสามารถประหารคนคนนั้นได้เลยไม่เพียงแต่พวกเขาจะมีอำนาจสูงสุดรองมาจากผู้เฒ่าทั้ง5เท่านั้นนะครับความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งมากๆด้วย และในตอนที่ 1136 นะครับแฟนๆก็ได้เห็นสมาชิกภาคีอัศวินเทพ2คนที่ปรากฏตัวมายังดินแดนเอลบาฟและพยายามโน้มน้าวให้โลกิเนี่ยมาอยู่กับพวกเขาด้วย แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างความสับสนให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากก็อย่างที่แฟนๆรู้นะครับว่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยเป็นเชื้อสายของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งแต่เดิมพวกเขาเนี่ยเกลียดมนุษย์และเกลียดเผ่าพันธุ์อื่นๆเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดนะครับว่าโลกิเนี่ยเป็นเพียงสามัญชนในสายตาของเผ่ามังกรฟ้าเท่านั้นเขาไม่ควรที่จะเข้าใกล้ตำแหน่งภาคีอัศวินเทพเลยด้วยซ้ำ แต่คำตอบของคำถามนี้ก็ง่ายมากนะครับถ้าหากโลกิยอมรับข้อเสนอเนี่ยเขาไม่เพียงแต่จะกลายเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพเท่านั้นแต่เขายังถูกยอมรับให้เป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์มังกรฟ้าอีกด้วย ซึ่งอย่างที่เรารู้นะครับว่าคนที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีสายเลือดของผู้ก่อตั้ง 20 อาณาจักรแต่สำหรับโลกิแล้วข้อยกเว้นนี้อาจจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าพลังทำลายล้างโลกของเขา ซึ่งถือว่าได้รับการเปรียบเทียบกับอาวุธโบราณเลยทีเดียวถ้าสมมติว่าโลกิสามารถทำลายล้างโลกได้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ในเกาะเอเฮดเนี่ยเราก็เคยเห็นคนที่ไม่ใช่เผ่ามังกรฟ้าแต่ก็สามารถถูกยอมรับให้กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้ามาแล้วนะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นใดก็คือเวก้าพังร่างยอกนั่นเองเธอถูกห้าผู้เฒ่ายอมรับให้กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าก็เพราะว่าเธอเนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้กับยูเรนัสได้นั่นเองและเธอเนี่ยยังมีความฉลาดเหมือนกับเวก้าพังด้วยสามารถคิดค้นพลังงานของมาเธอร์เฟรมขึ้นมาใหม่ได้ด้วยข้อตกลงที่เธอมีผลประโยชน์ต่อห้าผู้เฒ่าและท่านอิมนะครับเธอจึงถูกยอมรับให้กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าทั้งที่ไม่มีสายเลือด 20 อาณาจักรผู้ร่วมก่อตั้งเลย และข้อยกเว้นที่คล้ายคลึงกันนี้เนี่ยอาจจะสามารถใช้กับโลกิได้ด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากโลกิมีความแข็งแกร่งที่จะเป็นผลประโยชน์ต่อห้าผู้เฒ่ากับเผ่ามังกรฟ้า แต่เมื่อพูดถึงจุดนี้แล้วนะครับที่ภาคีอัศวินเทพมาชวนโลกินี่เนี่ยมันมีข้อสงสัยจากแฟนๆหนึ่งข้อขึ้นมาที่ว่ากันว่าภาคีอัศวินเทพในแต่ละคนนี้เนี่ยพวกเขาเป็นเผ่ามังกรฟ้าจริงๆหรือเปล่าหรือว่าพวกเขาถูกชวนมาจากที่อื่น ซึ่งนี่ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสงสัยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ เอาละครับในเมื่อพูดถึงแง่ของความแข็งแกร่งเนี่ยความคาดหวังของแฟนๆสำหรับสมาชิกของภาคีอัศวินเทพแต่ละคนเนี่ยในการต่อสู้นั้นพวกเขาอาจจะแข็งแกร่งอย่างกับสัตว์ประหลาดซึ่งแฟนๆเนี่ยก็เคยได้รับคำใบ้โดยตรงเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขาจากมังกี้ดีดราก้อนผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพปฏิวัติมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพียงคำพูดสั้นๆของดราก้อนที่พูดว่าสงครามที่แท้จริงของกองทัพปฏิวัติจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเหล่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยเคลื่อนไหว ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับแม้แต่ดราก้อนเองเนี่ยก็ระมัดระวังความแข็งแกร่งของภาคีอัศวินเทพเป็นอย่างมากฉะนั้นเรามาพูดถึงกุนโกะและพลังของเธอที่จะเปิดเผยในไม่ช้านี้กัน ในตอนที่ 1134 นะครับแฟนๆเนี่ยได้เห็นสมาชิกภาคีอัศวินเทพ2คนโผล่เข้ามาในเกาะเอลบัฟผ่านวงแหวนอัญเชิญที่คล้ายๆกับของห้าผู้เฒ่าที่เกาะเอเฮดก่อนหน้านี้นะครับ และในครั้งนี้บุคคล2คนนี้ก็โผล่ออกมาจากวงแหวนอัญเชิญหนึ่งในนั้นก็ทำให้แฟนๆตกตะลึงเป็นอย่างมากในขณะที่คนแรกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับที่มีผ้าพันแผลพันจนถึงครึ่งหน้าเลยส่วนอีกคนหนึ่งนั้นก็มีหน้าตาเหมือนอย่างกับแชงเลยนะครับเป็นคนเดียวกันกับที่แฟนๆเคยเห็นแล้วในตอนที่ 907 ซึ่งก็คือคนที่ขึ้นไปพูดคุยกับฮาบุเท่าในตอนนั้นนั่นเองที่แฟนๆเนี่ยต่างก็คาดเดาว่าเป็นฝาแฝดของแชงแน่นอนนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนอย่างกับแชงมากๆก็เลยทำให้แฟนๆพูดกันว่าเป็นฝาแฝดของแชง แต่ในที่นี้นะครับอาจารย์โอดะก็เก็บพลังของเขาเอาไว้และยังเก็บชื่อของเขาเอาไว้ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจารย์โอดะเริ่มเปิดเผยข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเธอแล้วบุคคลคนนี้เนี่ยมีท่าทีน่าเกรงขามนะครับและชื่ออย่างเป็นทางการที่อาจารย์โอดะเปิดเผยออกมาเนี่ยก็คือกุนโกะคำว่ากุนโกะนี่เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าเรือรบนะครับ และการออกแบบตัวละครที่อาจารย์โอดะมอบให้กับเธอนั้นดูเหมือนกับว่าเธอจะซ่อนแขนของเธอไว้ในแจ็คเก็ตแขนยาวตลอดเวลาอย่างกับพ่อแสงอุษาและดูเหมือนว่าดวงตาของเธอทั้งสองข้างเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันด้วยนะครับและในที่นี้อาจารย์โอดะก็ได้เขียนให้เธอเนี่ยได้โชว์พลังของเธอให้แฟนๆได้เห็นกันบ้างแล้วกุนโกะสามารถควบคุมผ้าพันแผลที่เธอเอาไว้พันตัวเนี่ยออกมาใช้ในการโจมตีได้ด้วยเช่นกันนะครับและดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีหลักที่เธอใช้ในการต่อสู้ และมันก็ดูเหมือนกับว่าเธอใช้พลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่มีลักษณะคล้ายๆผลอิโตอิโตะของโดฟามิโก้นะครับแต่ในลักษณะของเธอเนี่ยอาจจะเป็นผลผ้า ด้วยพลังนี้นะครับกุนโกะเนี่ยสามารถยิงผ้าพันแผลใส่ใครก็ได้แทบจะในทันทีนะครับและผ้าพันแผลของเธอเนี่ยรัดแน่นจนเธอสามารถหยุดการไหลเวียนของเลือดของศัตรูได้และสามารถยกพวกเขาขึ้นไปในอากาศได้ด้วยแม้กระทั่งกับยักษ์เนี่ยผ้าพันแผลของเธอสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของยักษ์ได้เลยทีเดียวล่าสุดนะครับในตอนที่ 1136 เธอสามารถยกหมาป่าของโลกิขึ้นสู่อากาศได้นะครับและเกือบจะฆ่าหมาป่าตัวนั้นแล้ว ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ต้องจำไว้ว่าหมาป่าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดจากยมโลกแห่งเอลบาฟในสัตว์แต่ละตัวที่อยู่ที่นี่เนี่ยสัตว์บางตัวมันจะแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นมากซึ่งก่อนหน้านี้ที่ลูฟี่เจอเนี่ยมันจะเป็นพวกสัตว์ที่อ่อนแอนะครับลูฟี่สามารถชกหมัดเดียวจนสลบได้แต่หมาป่าตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะแตกต่างกันไปนะครับสังเกตได้จากมันเป็นเพื่อนซี้ของโลกิซึ่งมันน่าจะมีความแข็งแกร่งที่โลกิยอมรับได้ก่อนหน้านี้นะครับสัตว์ตัวใหญ่ที่ลูฟี่สามารถเอาชนะได้เนี่ยลูฟี่ถึงกับใช้หมัดที่เป็นร่างเกียร์สี่ต่อยนะฮะ ฉะนั้นถ้าเทียบกับสัตว์ที่อ่อนแอเหล่านั้นกับหมาป่าตัวนี้บางทีลูฟี่อาจจะถึงขั้นที่แปลงร่างเป็นเกียร์สี่ทั้งตัวเพื่อที่จะเอาชนะมันได้และจากการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับกุนโกะจึงแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะศัตรูที่อยู่ในระดับเกียร์สี่ของลูฟี่ได้อย่างง่ายดาย จนถึงตอนนี้เนี่ยกุนโกะยังไม่ได้ใช้ฮาคิให้กับแฟนๆได้รู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามระดับความแข็งแกร่งอย่างเธอเนี่ยน่าจะมีฮาคิราชันอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้เธอจะไม่มีฮาคิราชันอย่างน้อยๆก็ควรคาดหวังให้เธอมีฮาคิ2ประเภท ซึ่งก็คือฮาคิเกราะกับฮาคิสังเกตกุนโกะเนี่ยจะต้องมีแน่ๆและก็เป็นไปได้สูงมากนะครับที่กุนโกะเนี่ยจะสามารถใช้ฮาคิเกราะกับฮาคิสังเกตในระดับที่สูงภาคีอัศวินเทพที่ได้รับมอบหมายงานที่สำคัญที่สุดในโลกไว้ในกำมือเนี่ยรับรองว่าพวกเขาจะเป็นคนที่มีฮาคิเกราะกับฮาคิสังเกตเป็นพื้นฐานอย่างแน่นอนและที่สำคัญกว่านั้นนะครับความแข็งแกร่งของพวกเขาเนี่ยเพียงพอที่จะทำให้แม้แต่ดราก้อนต้องคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสงครามที่กำลังจะมาถึงกองทัพปฏิวัติดังนั้นฮาคิขั้นสูงเนี่ยกุนโกะจะต้องมีอย่างน้อย2อย่าง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ากุนโกะเนี่ยจะมีพลังในการใช้ฮาคิราชันหรือไม่ แต่ไม่น่าจะแปลกใจนะฮะถ้าหากเธอมี แม้ว่าจะมีแนวโน้มที่มีเพียงคนที่หน้าตาเหมือนกับแชงค์เท่านั้นที่จะมีฮาคิราชันขั้นสูงนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันกุนโกะก็มีความสามารถอื่นๆที่มาทดแทนได้ แต่อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้พิสูจน์พลังของเธอที่เป็นผ้าพันแผลให้เห็นแล้วนะครับว่าน่าประทับใจมากๆ อย่างน้อยๆกุนโกะเนี่ยก็น่าจะมีความแข็งแกร่งกว่ามือขวาของสี่จักรพรรดิอย่างเช่นคาตาคุริและคิง ในระดับความแข็งแกร่งของเธอเนี่ยควรจะใกล้เคียงกับของโซโลในตอนนี้นะครับหรืออาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำอย่างที่เรารู้นะครับว่าโซโลเนี่ยได้เอาชนะคิงไปแล้วฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งของโซโลตอนนี้น่าจะสูงกว่าคิงดังนั้นก็เป็นไปไม่ได้เลยที่กุนโกะซึ่งเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าแค่คาตาคุริกับคิงเท่านั้นตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยจะทำให้เหล่าภาคีอัศวินเทพนี้ไปได้ไกลแค่ไหนและไม่นานความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาก็น่าจะปรากฏแล้วนะครับถ้าสันนิษฐานตอนนี้เกี่ยวกับคนที่หน้าตาเหมือนอย่างกับแชงแล้วก็คนคนนี้น่าจะอยู่ในระดับ4จักรพรรดิแน่ๆหรือถ้าไม่อย่างนั้นน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับพลเรือเอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความแข็งแกร่งของเหล่าภาคีอัศวินเทพแต่ละคนเนี่ยไม่น่าจะมีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันน่าจะมีคนที่แข็งแกร่งที่สุดและคนที่อ่อนแอกว่าเพื่อน แต่ก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่บอกว่าถึงแม้พวกเขาจะยังไม่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับ4จักรพรรดิหรือว่าพลเรือเอกแต่พวกเขาน่าจะมีวิธีที่ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะ4จักรพรรดิได้นั่นก็คือการโจมตีพร้อมกันเหล่าภาคีอัศวินเทพอาจจะมีกลยุทธ์ในการโจมตีพร้อมกันหรือว่าพวกเขาอาจจะมีค่ายกลในการต่อสู้นี่ก็เป็นการสันนิษฐานของแฟนๆมังงะนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งอย่างที่เรารู้นะครับว่าแต่ละครั้งที่อาจารย์โอดะเขียนตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมักจะมีพลังใหม่ๆโผล่ออกมาด้วยอย่างเช่นฮาผู้เฒ่านะครับตั้งแต่ตอนแรกที่พวกเขาปรากฏตัวเนี่ยแฟนๆก็ได้เห็นพลังของพวกเขาในลักษณะที่แปลกๆซึ่งเป็นพลังที่ไม่เคยเห็นในวันพีซมาก่อนเลยนะครับอันดับแรกเลยของเซนเซเทอร์เนี่ยตอนแรกที่เขาปรากฏตัวเขาแค่มองหน้าทหารเรือลูกกระจอกทหารเรือก็ตัวแตกตายแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าพลังนี้เนี่ยคือพลังของอะไรกันแน่มันใช่รังสีอำมหิตของฮาคิราชันหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นรังสีอำมหิตของฮาคิราชันเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้นะครับก็จะสามารถทำให้คนอื่นถึงกับสลบได้แต่ถ้าแรงกดดันจากฮาคิราชันอมหาศาลที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งตัวแตกได้เนี่ยนี่อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เซนเซเทิร์นสามารถทำได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ฮาคิราชันล่ะมันเป็นพลังรูปแบบอื่นที่เหมือนกับว่าเป็นพลังสะกดจิตหรืออะไรก็ตามแต่นี่จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับหลังจากพลังที่แปลกประหลาดนี้เซนเซเทิร์นก็โชว์พลังที่แปลกประหลาดไม่หยุดยั้งโดยการที่กลายร่างเป็นกิวคี กิวขีนี้ก็มีลักษณะที่เหมือนกับว่าครึ่งวัวครึ่งแมงมุมนะครับโดยที่มีส่วนหัวเนี่ยเป็นวัวและก็มีส่วนลำตัวเนี่ยเป็นแมงมุมและเซนเซเทิลก็กลายร่างเป็นลูกผสมของสิ่งมีชีวิตนี้ พลังของมันก็แปลกประหลาดมากๆด้วยเช่นกันจนถึงตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่านี่เป็นพลังจากผลไม้ปีศาจสายโซออนหรือเปล่าหรือว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกิวขีจริงๆเนื่องจากในการแนะนำตัวของอาจารย์โอดะต่อพวกเขาเนี่ยก็แนะนำตัวในชื่อกิวขีไปเลยนะครับมันแปลกจากวิสัยของอาจารย์โอดะที่แนะนำตัวละครอื่นๆก่อนหน้านี้แทบทุกตัวที่มีสายโซออนในตำนานใครก็ตามแต่ที่กินพลังผลไม้ปีศาจสายโซออนเนี่ยอาจารย์โอดะมักจะแนะนำผลไม้ปีศาจว่าชื่ออะไรและมีลักษณะเป็นอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นมังงะเรื่องนี้จนถึงณปัจจุบันนะครับแทบทุกตัวละครที่กินผลไม้ปีศาจสายโซออนเนี่ยอาจารย์โอดะก็แนะนำพวกเขาในลักษณะแบบนี้กันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลอบลุจิคาคุเซนโงคุหรือมาโก้และล่าสุดก็เป็นไคโดคิงควีนและเหล่าลูกสมุนของไคโดทั้งมวล เทพทุกคนในมังงะเรื่องนี้นะครับที่กินผลไม้ปีศาจสายโซออนเนี่ยอาจารย์โอดะมักจะแนะนำตัวว่าพวกเขากินผลไม้ปีศาจสายโซออนชนิดไหนบ้าง มันต่างกันกับเซนเซเทิลและสี่ผู้เฒ่าที่เหลือที่อาจารย์โอดะแนะนำพวกเขาว่าเป็นปีศาจตัวนี้ตัวนั้น และถ้ามันไม่ใช่สายโซออนในตำนานแล้วก็มันก็เป็นพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียวและก็เป็นข้อสงสัยด้วยนะครับว่าพวกเขาสามารถกลายร่างแบบนั้นได้อย่างไรหรือว่าพวกเขาจะได้รับพลังจากคนที่คิดค้นผลไม้ปีศาจคนแรกแต่นี่ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของแฟนๆเท่านั้นครับแต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับยังมีพลังแปลกๆรูปแบบใหม่ๆให้แฟนๆได้เห็นด้วยจากห้าผู้เฒ่านี้นั่นแหละก็คือพลังการสื่อสารจากระยะไกลนะครับในตอนแรกที่เซนเซเทิลโผล่ออกมาที่เกาะเอเฮดเนี่ยเซนเซเทิลสามารถคุยกับสี่ผู้เฒ่าที่เหลือที่เมลิจัวได้ด้วยการสื่อสารทางโทรจิตมันน่าแปลกมากนะครับพลังนี้เนี่ยคือพลังอะไรกันแน่มันก็ไม่น่าจะเป็นฮาคิราชันที่จะสามารถสื่อสารได้ไกลขนาดนั้นแต่ความแปลกมันก็ไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับพลังที่แปลกประหลาดที่สุดของห้าผู้เฒ่าก็คือพลังการฟื้นฟูร่างกายของพวกเขานั่นเองพวกเขาแต่ละคนเนี่ยถูกโจมตีมากแค่ไหนก็ตามสามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้เหมือนกับไม่เคยถูกโจมตีอะไรเลย นอกจากรอยแผลเป็นที่ติดอยู่บนใบหน้าของพวกเขาแล้วนะฮะรอยแผลอื่นที่พวกเขาถูกโจมตีจากลูฟี่เนี่ยก็สามารถกลับคืนมาเป็นปกติโดยที่ไม่มีแผลเป็นด้วยและนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการอัญเชิญรูปแบบวงแหวนสีดำๆนะฮะที่จะสามารถเรียกผู้เฒ่าทั้ง4ที่อยู่เมลี่จัวโผล่ออกมาที่เกาะเอเฮดภายในพริบตาได้ ซึ่งพลังนี้เป็นพลังที่แปลกมากๆนะครับไม่รู้ว่าพวกเขาสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างไรในตอนแรกเนี่ยคิดว่าเซนเซเทิลที่อยู่บนเกาะเอเฮดอยู่แล้วสามารถอัญเชิญผู้เฒ่าทั้ง4ที่เหลือโผล่ออกมาได้แต่เมื่อดู2ภาคีอัศวินเทพที่เพิ่งโผล่มาที่เกาะเอลบาฟด้วยพลังเดียวกันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าพลังนี้เนี่ยสามารถไปโผล่ที่ไหนก็ได้อย่างไงงั้นเลยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนที่อยู่ปลายทางอัญเชิญพวกเขามานะครับและพลังจากห้าผู้เฒ่าที่เกิดขึ้นบนเกาะเอเฮดทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆรู้ว่ามีพลังใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาในเกาะใหม่ๆอยู่เสมอก็เลยทำให้มีความคาดหวังจากเหล่าภาคีอัศวินเทพนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีพลังแปลกๆอะไรเพิ่มขึ้นมาให้เราได้เห็นบ้างหรือเปล่า ซึ่งในความคิดส่วนตัวของแอดมินนะฮะน่าจะมีพลังที่แปลกๆให้ได้เห็นบ้างแหละอย่างน้อยๆก็น่าจะมีพลังการสื่อสารทางโทรจิตที่ห้าผู้เฒ่าเนี่ยเคยใช้มาก่อนที่เกาะเอเฮดแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่ขอความกรุณาคอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับ